สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพ้อนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้มากับเถ้าแก่เหรียญ ส.เหรียญทอง ส.เรือนทองครับพี่น้อง คือเก่านะครับ
ถือโอกาสสวัสดีครับแฟนคลับนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มากินแลงกับหลาน
ครับ
นะครับ FC ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้อยากชวนมากินข้าวนำกัน
เอาเป็นค่ำๆเนาะ บรรยากาศค่ำๆเนาะ
เอา บรรยากาศพอดี
ลมเย็นเลยนะ
ฟังเสียงลมได้
ครับผม
ตาจาดเลย
มื้อนี้น้าจัดให้อีกแล้วนะครับ ซอยจุ๊ปลาเพี้ยได้มื้อนี้ แม่นบ่น้า
อันนี้ซอยจุ๊ ซอยแล้วก็คั้นมดแดง
คั้นใส่มดแดง
อย่างแขนโจโก้เลยล่ะ ปลาเพี้ยตัวนี้
นี่ตัก
ตัวนี้ก็ก้อยปลาเพี้ยคือกัน
โอ้ ตัวนี้ก้อย
อันนี้ก็ก้อยปลาเพี้ย
ก้อยดิบ คือกัน ก้อยดิบมาน่ะเนาะ
ก้อย แต่ว่าปรุงใส่หอมใส่หยังเรียบร้อยเบิด
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
สามารถกินได้ เบิ่งเอาครับพี่น้อง
มดแดงนะครับเด้อ มดแดง
ใส่มดแดง ขาวจนพุ้น
มาโถ เป็นตาแซ่บ
แล้วว่านี่ผัก สำหรับผักแกล้ม เริ่มจากทางนี้ มะระ
มะระ มะระ
ขี้นก
ขมๆ
สุดยอด
ครับผม
ผักที่มีคะแนนนิยมที่สุด ต่อมากะ
ผักสะเดาบ่
ผักกระโดน
ผักกระโดน
ผักกระโดน อันนี้ผักกระโดนผักกระโดนน้ำเด้
ผักกระโดน ครับ
ต่อมาจังสะเดา
โอ้ สะเดาขมๆตัวนี้
สะเดาขมแล้วห้อย อันนี้แตงกวา แตงกวา ยำควบควบควบพี่น้องตัวนี้
ครับ
อันนี้ผักชี
โอ้ ผักชี
โอ้ ผักหลายเด้มื้อนี้
ผักหลาย ผักหลาย
ผักหลายขนาด พี้ใบสะพู กระถินอ่อน
โอ้
แล้วก็ผักกาดอ่อน
โถ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นี่แนะนำกับพี่กับน้องเบิ่งอยู่คือกันนี่ ครับพี่น้อง อยากให้แนะนำอยู่ว่าผักอีหยัง บางคนก็สิบ่จัก ผักเหมือดคน แต่พ่อแต่แม่พากินผักเหมือดคน
บ่เคยกิน บ่เคยกิน บ่เคยกินครับ
เป็นผักที่ปลอดสารดีที่สุด
อ๋อ
ไปหักเอายอดสูงๆมากินได้เลย บ่ต้องล้าง
ครับ ครับ
อันนี้แซ่บ กินกับป่นก็ได้ กินกับลาบกับซอย กับก้อยปลาจังซี่แฮง เขายกโป้ให้จังซี่
สุดยอด สุดยอด เอ้า มีข้าวมาหอมเด้อ ฮ้อนๆเด้อบัดนี้ เอาค่ำๆเนาะ
โอ้ย ลืมแนะนำแจ่ว
โอ้ แจ่ว แจ่ว แจ่ว
โอ้ แจ่วนี่คักเลยพี่น้องนี่ แจ่วนี่ อุ้ย แจ่วขี้เพี้ยเด้ ขี้เพี้ยปลา
ขี้เพี้ยขมบ่
ขี้เพี้ยปลาเด้
ขี้เพี้ยปลา ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ยปลานี่ คนๆเลยพี่น้อง พุ้น พุ้น พุ้นที่พุ้น อู้ย อยากให้พี่น้องมาใส่นำเด้
พ่อใหญ่
คักๆเบิ่งบาดนี้
ส.เรือนทอง โอ้ย จัดการให้
ซิมซะก่อน ซิมซะก่อนพี่น้อง
เอา จัดการเลยน่ะ
ซิมซะก่อน ซิมแจ่ว
เป็นจังได๋บัดนี้
โอ้ย คึดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังเด้บาดนี้
โอ้ แซ่บของแท้เลยบาดนี้
แซ่บคักแท้
ใส่ผมซดน้ำก่อนเด้อ น้ำมันฮ้อนแล้วผมเอา
น้ำซดฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อน เพราะข้าวหวานพุ้นพี่น้อง ข้าวฮ้อนเด้นี่
แซ่บของแท้เลยบาดนี้
ให้กินกับข้าวเด้พี่น้อง บ่แม่นให้กินเล่น ให้พี่น้องกินกับข้าว
เอาน่ะ จัดเลยครับผม
จัดเลยแล้วบาดนี้
ผมก็จ้ำเด้อ
แหมบาดนี้ คำเขาจ้ำแจ่ว โอ้ย
ขมขนาดนั้น
ขมเป็นขมแล้ว
สุดยอดขนาด เมนูนี่สุดยอดขนาดบัดนี้ ใส่ขมเข้าไปอีกนะ
เขากินแบบเมี่ยงตั๊วพี่น้อง เขากินแบบเมี่ยง
เมี่ยงน่ะ
ใบ
ครับ
อันนี้เหมือดคน ใบสะพู
เอาเบิ่ง
เอาหยังอีกบัดนี้
ผักกระโดนบ่
ผักชี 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 ใส่หลายๆ ผักกระโดน
โอ้ ลมหนาวเลยนะ
โอ้ย ลมว่อยๆ ดีขนาด อากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศกินข้าวแลง บาดนี้เฮ็ดจังซี่พี่น้อง เฮ็ดจังซี่ นี่ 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 ปลานี่
โอ้ ขอโทษเด้อ
หั่นดีๆ นี่ หั่น
ความแซ่บ
แซ่บแบบบ่ปราณีปราศรัย แซ่บแบบบ่บรรยะบรรยัง
ปลาเพี้ยนะ โอ้ แซ่บหลายจนไอนะมันเนาะ
ส่วนมาก
ครับ
ผู้เฒ่าสมัยก่อน บ่ก่อนปานใดดอก ประมาณ 20 ปีมานี่ คืนหลังไหม
ครับ
คันไปกินปลา ไปกินปลาน้ำของน่ะ คันได้ปลาเพี้ยมาซอยจุ สุดยอดเพิ่นว่า
แม่นๆๆ
โอ้ย ผักกระโดดพี่น้อง โอ้ย ดอกงามคัก
เดี๋ยวผักหยังก่อนนี่ นี่
ผักเหมือดคน
ผักเหมือดคนเนาะ เบิ่งใส่กับหน้าผ้าเห็ดนี่เนี่ย เบิ่ง พันกับบักอันนี้ ใบชะพู
ใบชะพู ยอดเหมือดคน ใบให้กัน
อ๋อ
ผักกระโดน เด็ดออก ตัวนั้นบ่งาม ใส่หยังแล้วลืมเด้เนี่ย <laughs> โอ้ย
หลาย
มากินข้าวกับหลานพี่น้อง
ครับ
มามื้อใดหลานชวนกินแซ่บพี่น้อง
เอฟซีมันถามหาเลย เอฟซีถามหาหนา
จังว่า อยากให้เอฟซีมากินนำอยู่ จักมื้อมานั่งเป็นวงกัน คำเขาใหญ่ๆ บาดเนี่ย
ข้าวหอมใหญ่อิ่มเร็วเลย
ว้าย สุดยอดแล้วเนี่ย ห่อปลาเลยพี่น้อง เฮ็ดเมี่ยง
ขมเยอะกันดีขนาด เนาะ ลมนี่ครับ
ตัวก้อยอย่าลืมเด้อนี่ก็ได้
อ๋อ แม่น
ปรุงสำเร็จ ปรุงเรียบร้อย แบบสำเร็จรูปตัวนี้
เบิ่งนะ
โอ้ย ลืมเป่า โอ้ย ต้มฮ้อนๆ พี่น้อง สด
นี่นะ
จ้ำแจ่วขี้มันเท่ากันจังลงก้อยนี่
เออ เบิ่งสูตรนำกันน่ะ
โอ้
เออน่ะ สูตรนี้เบิ่งลองกันน่ะ
โอ้ย ขมกันอุ้มลุ่มแล้ว โอ้ ผักกาด ผักกาดเฮามันมักหลาย โอ้ย พี่น้อง
ขมดีว่ะเนาะ สดดีขนาดนั้น ฮ้อน
ผักกะเดาก็บ่ ผักกะเดาบ่ขมเนี่ย ขมอยู่
ขมเหมือนกันเนี่ย
ขมพอดีแซ่บ
บางคนไปลวกเนาะ ลวกมันเสียรสชาติบ่
โอ้ย บ่ได้ลวก
สดๆ เด้อ
ซอยจุเขาสดๆ โลด
สดๆ เด้อพี่น้อง แซ่บนั่นน่ะ แซ่บ แซ่บ
โอ้ ก้อยก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตัวนี้สำหรับเอฟซี ฝากไปฮอดเอฟซี <laughs> โอ้ย อยากให้กินน้ำดีๆ พี่น้อง มันคักแท้ๆ ก้อยปลา ก้อยปลา
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย บางคนก็เอิ้นอีก่ำ
มันมีสามชื่อเด้
เออ คนว่าปลาอีตู
อีตู อ๋อ มันปลาหยัง ปลาอีกากาคือบ่แม่น คนละอย่างบ่
คนละอย่าง
ปลาขี้กา ขี้กาคนละอย่างบ่
คนละแนว
สามอย่าง
คนละอย่าง
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็แซ่บไปก้อย ฝีมือน้าเลยครับเด้อ ก้อยใส่มดแดงเนี่ย โอ้ บ่ธรรมดาเนี่ย เป็นฝีมือเพิ่นเองเนี่ย
แต่ว่า
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เฮ็ดเนี่ย สิบ่แซ่บเท่าคนรุ่นเก่า
เด้ คนละอย่าง
เนาะ
เรื่อง
คนละสูตรบ่
ก้อยปลาก็มีประสบการณ์ ประสบการณ์ กินนำกันแล้ว พี่น้อง อันนี้น้า ครับ อันนี้หลาน มาพ้อกันแต่ละเทื่อ
จัด
ชวนพี่ชวนน้องชวนเอฟซีทั้งหลาย กินข้าวร่วมกัน
ครับ
กินแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้
ครับ
เฮาก็จะได้แพร่กระจายออกไป หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน แล้วก็จะได้ อาจจะมีมื้อหนึ่งเป็นมื้อสันวันดีให้เฮาได้มาร่วมกัน กินข้าวนำกัน ทั้งเอฟซี แฟนเพจเนาะ แฟนเพจ โอ้ แฟนเพจ
แฟนเพจครับ
แฟนเพจก็ขนาดนี้
ทั้งยูทูบแล้วก็ทั้งแฟนเพจครับพี่น้อง ชื่อเดียวกันแล้วก็โปรไฟล์เดียวกันนะครับเด้อ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่มาติดตามเนาะนะครับ มีอาหารแซ่บๆให้เบิ่งตลอดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะ
ก็ให้แปลกก็บ่แปลกปานใดดอก
ครับ
อาหารแต่ว่าเป็นอาหารพื้นบ้านเฮากินแบบง่ายๆ
เฮ็ดกินง่ายๆครับ แต่ว่าแซ่บ
นะ ผักกะเดา
<coughs> แซ่บจนไอเนาะ <coughs> แซ่บจนไอเว้ย เสียงผู้ใดเนาะ
มันสิขมซะกัน
แซ่บของแท้เลย
แต่สมัยก่อนเพิ่นพากินปลาสร้อย ปลาสร้อย เขาเอิ้นปลาสร้อยขี้ควาย ตัวใหญ่ๆนั่น
โอ้
โอ้ ทุบทุบทุบ ฟัก ตัดหน้าตัดหลัง หัวปี ครับ ดอกกล้วยน่ะ กินกับ มันสิเป็นเหือ หยิบปลาใส่หั่นละบัดลงส่วน เอาปลาบัด
มันกินอยู่ในอันหม่องมันเลยเนาะนะ
ว้าย ไปกินอยู่ฝั่งโขงพุ้นแหละ มันจั่งคัก เข้าบรรยากาศโรแมนติกดี อู้ แจ่วก็อะไรวะ
ลงมา ปุ๋ยนะครับ คำนี้ แซ่บของแท้พี่น้อง บรรยากาศดีเด้ ลมดีดี ลมเย็นดีดี
ลมคล้ายๆกับลมเดือน 12 แต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน 1 แล้วเด้
เดือน 1 ลาว เดือน 1 บ่
เดือน 1 อ้าย เป็นเดือนอ้าย เขาเอิ้นเดือนอ้าย
เดือนอ้าย อ๋อ
โอ้ย
อิ่มบ่
คักหลายพี่น้อง
แซ่บขนาดวะ อ่ะ คำได้แล้วเนาะ คนละคำสองคำของมัน ต้องจ้ำต้องซดด้วยผม จ้ำแล้วนะ ใส่สูตรเพิ่นกันนะ
ลองมึง อู้ ก้อยยังหลาย
ครับ
ก้อยก็ยังหลาย
แซ่บนะ อิ่ม อิ่มเลยผม
พอดีเนาะ
พอดี พอดี มันฮ้อนหนาวๆ อากาศ
เฮ็ดส่ำนี่พี่น้อง มันบ่เหลือ
แม่น แม่นครับ
เฮ็ดหลายกว่านี้จักหน่อยก็ยังบ่เหลืออยู่ ความแซ่บของมัน อยู่ไสล่ะผักชี ลืมกินผักชีให้เพิ่น
โอ้ย ผมใส่เบิดเลยเด้
โอ้พี่ โอ้ย กินผักชีผสมผักกาดมันก็น่า
เอาอีกคำก่อนนะ
เอาอีกสักก่อน เอาอีกสักก่อน
เบิ่ง ดูไปเลยผม ยังอยู่ตัวนี้
เอาตัวใดทำกัน ตัวนี้บ่ เอาตัวนี้กับตัวนี้ อ่ะ อิ่ม
อ่ะ ครับ อิ่มแล้วนะเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก็ได้ปลาเพี้ยนะครับ ก้อยปลาเพี้ยแล้วก็ต้ม โอ้ กับขี้ปลาเพี้ยนี่ โอ้ แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณทั้งน้านะครับเนาะ เฒ่าแก่ ส.เรือนทองครับ เพิ่นมาหากินนำกัน ครับ แซ่บนะพี่น้องเนาะ
ก็ขอบอกขอบใจหลานคือกัน
ครับผม
นะครับ มื้อนี้ก็มากินกันแบบที่ว่าซอยปลาเพี้ย
ครับ
แล้วก็ไปสุใส่มดแดงคั้นแน่นๆ ผงผู้ย้อยครับพี่น้อง มาจ้ำจุ แล้วก็ที่นี่ตัวนี้ก้อย ส่วนหนึ่ง ครับ ก้อย ก้อยใส่มดแดงคือกันล่ะครับ ปรุงข้าวคั่วหัวหอมคือกัน โอ้ย บ่ได้เฮ็ดให้ตอน
แม่น
ตอนปรุงบ่ได้เฮ็ดเบิ่ง
มันค่ำ มันค่ำ มันมืด ค่ำ เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับ
แจ่วพี่น้อง เกลี้ยงถ้วย อ้าว
แซ่บของแท้อีหลี
แซ่บของแท้มื้อนี้ ซดอีกสักก่อนจักบาทหนึ่งก่อนล่ะ โอ้ย
แซ่บ
ขนาด ไป เอาคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อน
ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเลย ได้กินข้าวกับอันน้าครับ เฒ่าแก่ ส.เรือนทองครับพี่น้อง ก็คือเก่าคือเดิม แต่ว่าความเพิ่มเติมคือความแซ่บนะครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่ว่าเพิ่มเติมกับความแซ่บ
เออครับ
แซ่บมาแบบบ่บรรยะบรรยัง แซ่บแบบอยากให้พี่น้องได้กินนำ
แม่นครับ แม่น
คันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา
เมื่อกี้นี่กินจนไอผมก็ได้ โอ้ย ขอโทษ โอ้ย ขอโทษพี่น้องนะครับเด้อ
ธรรมดา ธรรมดามันก็แนว
ขึ้นนั่นเลย ปึ๊บเลยแซ่บ
คือแจ่วเฮาเนี่ยมันสิจี๊ดๆ บัดหนึ่งเด้
เออ
แจ่วนี่ปรุงแจ่วให้มันสิจี๊ดๆ บัดหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
มันสิจี๊ดๆ บัดหนึ่งนะ
มันจี๊ดขึ้นมาแล้วมันไอเลย
อ่ะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พี่น้องพ้อกัน กับพ่อใหญ่ ส.เรือนทองคือเก่า
ครับผม
อ่ะ ขอบคุณ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมครับ